สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสงกรานต์ปีนี้ถึงจะเล่นน้ำไม่ได้แต่เราก็สนุกสนานกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นสงกรานต์กันนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ วันตรุษหยุดงานหยุดการสังคมชาวบ้านสิคลายคลึกคืนเริ่มสงกรานต์กันพาฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนพื้นเต็มคันดอกเอ๋ยมะเขือแม่เตือตัวมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละแล้วนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ ฟังพี่ชี้ชวนให้เชิญขวัญเอ่ยปันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวานี่นาน้อยๆลำแล้วจะพลอยลอยกว้างกลางลานดอกเอ๋ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์สิมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป สิมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละลานะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโน่นไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงใกล้กันสายทวงมันสั่นมันซึ้งสุดเสียวงามแท้รำไทยไม่ไหลลดเลี้ยวลำร้องกลอนเกลียวเกี่ยวผิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนดาวฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม เหมือนนางฟ้าฟากจากพรหมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย เหมือนนางฟ้าพลากจากพรหมสวยจริงสวยชมงามตรงห่มสบาย ฟ้าใหม่ละละนะน้องทุกกาเราร้องทำนองเพลงโทน โนนไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายยกซ้ายย้ายขวาเพลอเข้าก่อนคำเขาคอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีตะวันสงกรานต์สนสนานสนุกลำแล้วเป็นสุขทุกที สิเออถึงว่านาสีสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านาสีสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจะโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเยาวยวนยั่วใจ จบแล้วครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ กับสงกรานต์ปีนี้ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ